สวัสดีครับผมช่างเต่าบางปะกงนะครับ ตัวนี้ประเก็นโซ่แล้วก็ประเก็นฝาเป็นตัวแท้นะครับ แล้วก็ประเก็นชุดใหญ่นะครับได้แกะเอาไปใช้บางส่วนแล้วนะครับ อันนั้นเครื่องล้างประกอบเรียบร้อย แหวนแท้เป็นไซส์50นะครับ ซีลหลังมีสลิป ชับก้านชับอกนะครับ เป็นของไดโดนะครับ ชับกันรุนลูกสูบแท้ปาดหัวออกนะครับ มันเลยมองไม่เห็นไอ้ตัวหนังสือนะครับ เป็นลูกแท้นะครับ แต่จะใช้สลักอันเก่าเพราะสลักเก่าสลักใหม่ไม่มีมานะครับ ได้อยู่ยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่ นะครับ ก็อะไหล่นี่ล้างหมดแล้ว เสื้อเตรียม ล้างประกอบนะครับ เตรียมล้างประกอบแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็เตรียมของ ก็พวกอ่างพวกฝาวาล์วอะไรต่างๆ ก็ล้างจนขาวหมดแล้วนะครับ ล้างจนขาวหมดแล้วประมาณนี้นะครับ ก็ ล้างให้ขาวสะอาดทุกชิ้นนะครับทุกชิ้นนะครับ ประมาณนี้ นะครับ มันต้องล้างก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับ โอเค จบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม ประมาณนี้นะครับ มีกองให้อีกชุดหนึ่ง